วันนี้วันที่สามละ เรานั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีชิหลิน แล้วรีบนั่งแท็กซี่ไปยัง National Palace Museum หรือว่ากู้กงนั่นเอง ข้างในมีวัตถุโบราณล้ำค่าที่ขนมาจากพระราชวังต้องห้ามเพียบเลย ก่อนเข้าไปชมเราก็เอาของมาฝากกันก่อน ใช้เหรียญสิบดอลหยอดเข้าไปในประตูแล้วก็ปิดประตูแล้วก็ไขกุญแจก็เสร็จ ตอนมาคืนเราก็ได้ตังค์คืนด้วยนะ อยากถ่ายรูปข้างในมาเหมือนกัน แต่ว่าเขาไม่ให้ถ่าย สิ่งแรกที่วิ่งเข้าไปดูก่อนเลยก็เป็นงาช้างที่แกะสลักเป็นลูกบอลถึงเจ็ดชั้น แต่สิ่งที่ต่อคิวกันดูยาวมากก็คือผักกาดที่แกะสลักจากหยกแล้วก็หมูสามชั้น ชั้นเหมือนมาก มาดูข้างนอกกันบ้าง กู้กงเนี่ยถูกสร้างโดยถอดแบบมาจากพระราชวังต้องห้าม เสร็จจากกู้กงเราก็เตรียมตัวไปเป่ยโถว โดยรถเมล์สาย อาร์ สามสิบ ป้ายรถเมล์ก็อยู่หน้ากู้กงนั่นแหละ แต่ว่าตอนแรกก็ไม่ต้องตกใจนะ ว่าทำไมถึงหารถบัสสาย อาร์ สามสิบ ไม่เจอ แต่พยายามหาแค่เลขสามสิบก็พอ เพราะว่าที่นั่นอาจจะไม่เขียนตัว R ขึ้นไปก็ขึ้นไปนั่งได้เลย ยังไม่ต้องจ่ายตังค์ เพียงแต่ว่าตอนจะลงแล้วเนี่ยเราก็ใช้ Easy Card แตะเข้าไปได้เลย ลงมาสักแป๊บเดียวก็หิวพอดี มองไปเห็นร้านนี้ อ่ะ ว่า Super Hot Noodle ท่าทางจะแซ่บ ร้านอยู่ก่อนถึงสถานีนิดเดียว ลองสั่งหมูกรอบมา กรอบนอกแล้วก็รสชาติเข้มข้น อร่อยใช้ได้ ส่วนนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวใส่เลือดเป็ด ตอนสั่งมาชิมครั้งแรกก็จะงงๆ กินเหมือนก๋วยเตี๋ยวเป็ดบ้านเราอะ แต่ว่ารสชาติมันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ส่วนเส้นเนี้ยไม่แน่ใจว่าเส้นอะไรจำไม่ได้ แต่ว่าเหนียวแล้วก็หนึบอร่อยมาก แล้วก็เผ็ดมากๆด้วยงั้นเราก็นั่งรถไฟสายสีชมพูไปสถานีซินเป่ยโถวเพื่อไปย่านเป่ยโถว แถวนี้เป็นย่านพักตากอากาศ ก็จะมีการตกแต่งอะไรกุ๊กกิ๊กน่ารักสวยงามตามทาง ที่แรกที่เราจะไปก็คือห้องสมุดสาธารณะ อาคารสีเขียวแห่งแรกของไต้หวัน ซึ่งระหว่างทางไปเราก็จะเดินผ่านสวนสาธารณะ เนื่องจากเป็นเมืองตากอากาศ เขาก็จะทำทางที่ให้เราเดินเนี่ย เหมือนเป็นทางที่เอาไว้เดินเล่นชมนกชมไม้ แตนแตนถึงแล้ว ห้องสมุดนี้ก็เหมือนเป็นห้องสมุดสีเขียว สร้างด้วยไม้ ออกแบบให้แสงแดดภายนอกส่องเข้ามาถึงภายในได้ด้วย แล้วก็ยังทำระบบบำบัดน้ำเสีย คือว่าเอาน้ำเก่ากลับมาใช้ใหม่ได้ด้วยอีกนะ ยิ่งไปกว่านั้นค่าเข้าก็ฟรี ให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ามาใช้กัน จากนั้นเราก็เดินเลียบตามสายน้ำที่มาจากน้ำพุร้อน เห็นป้ายข้างหน้าก็รู้แล้วว่านี่เรามาถึงแล้วล่ะ เดินเข้าไปกันเลย ก่อนจะถึงทางเข้าเนี่ยเราก็เห็นเขาขายไข่ต้มกัน ทีนี้ก็เป็นธรรมดาที่ที่ไหนมีบ่อน้ำพุเราก็จะต้องเห็นไข่ต้ม น้ำพุตรงนี้น่าจะร้อนมากอยู่ไม่น่าจะแช่ได้ ถ้าอยากแช่เนี่ยมันจะมีทางที่เดินไปอีกทางหนึ่ง ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาจะให้เราทดลองเอาเท้าแช่ได้ ที่เนี่ยมันมีกรีนซัลเฟอร์ด้วย ซึ่งจริงๆที่เคยได้ยินมาเขาบอกว่ามีแค่สองที่นะ ก็คือมีที่นี่กับที่ญี่ปุ่น ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่ดี จากนั้นเราก็นั่งรถไฟจนสุดสายสีแดงไปที่สถานี Tansui Tansui เป็นเมืองติดทะเล แล้วยังเป็นศูนย์กลางของการค้าขายแล้วก็ชิปปิ้งด้วย จากสถานีเราก็เห็นของกินเพียบเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือเหล่าบรรดาพ่อแม่ลูกที่พากันออกมาทำกิจกรรมนอกบ้านกัน นี่มีของเล่นที่ตีคล้ายๆซอฟต์บอลด้วย ซึ่งว่าเด็กสองคนนี้ตีกันสนุกๆ จริงๆแล้วก็คือมาช่วยแม่ขายของนั่นเอง เราก็เลยซื้อกันไปเลยจัดกันไปสองชุด ซื้อมาฝากเด็กที่บ้านชอบใจกันใหญ่ อันนี้ลูกชิ้นทอดเลือกผงปรุงรสที่ชอบโรยไปได้เลย จากนั้นเราก็เดินไปตามสถานที่ต่างๆที่เราเจอในแมปที่สถานี Tansui เราเดินผ่านตลาดมาก็เจอวัด Tansui หลงซาน จากนั้นเราก็เดินไปยังอีกวัดหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้าม วัดนี้มีชื่อว่า Tansui ชิงฉุยจื้อชื่อ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า เราไม่ได้อ่านประวัติของแต่ละวัดที่อยู่ใน Tansui มา แต่อยากจะบอกว่าตามเสาผนัง จะเห็นเหมือนงานแกะสลักซึ่งค่อนข้างละเอียดแล้วก็มีดีเทลเยอะแยะมากมาย หลายๆที่ก็เหมือนแกะสลักเป็นสามมิติด้วย หลังจากนั้นเราก็เดินต่อในถนน Tansui Old Street ไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นรูปปั้นของแมคเค แมคเคคือมิชชันนารีคนแรกที่มาที่ไต้หวันนะคะ แล้วเขาก็ได้สร้างโบสถ์ โรงพยาบาล เรียกได้ว่าเป็นคนสำคัญคนหนึ่งที่ Tansui จากนั้นเราก็รู้ว่าเรามีเวลาไม่เยอะแล้ว เพราะเราเริ่มเห็นพระอาทิตย์จะตกเลยรีบวิ่งมาที่ชายทะเล เพื่อจะดูพระอาทิตย์ตก เขาว่าที่เนี่ยพระอาทิตย์ตกสวยมาก แล้วมันก็สวยจริงๆ ในภาพที่เราเห็นเนี่ยมันยังสวยไม่เท่าที่เห็นจริงนะตอนนั้นเลย ท้องฟ้าจะออกไปสีชมพูกว่านี้ แล้วก็ค่อยๆตก เราจะเห็นดวงพระอาทิตย์เนี่ยกลมโตมาก ไม่รู้ทำไมเวลาถ่ายทีไรเนี่ยมันไม่ได้กลมโตเหมือนอย่างที่เราเห็นของจริง เราเดินเล่นไปเรื่อยๆ ทางขวามือเราก็คือซานดามิงโก แต่ตอนแรกเราไม่รู้หรอกว่ามันคืออันนี้ก็เลยไม่ได้เดินเข้าไปดู จริงๆตอนที่เราจะดูพระอาทิตย์ตกตอนแรกเรากะจะไปดูที่ Fisherman Wharf แต่ว่าไปไม่ทัน พระอาทิตย์ตกปุ๊บไม่นานก็มืดแล้ว ร้านน่ารักน่ารักก็มีให้เห็นเยอะแยะ แต่คราวนี้เราต้องรีบจ้ำอ้าวเพื่อไปให้ถึงที่หมายโดยเร็ว เพราะเรากลัวว่ามันจะดึกเกินไป เพราะเรามีแผนที่จะไปกินข้าวร้านหนึ่งที่เขาว่าอร่อยกัน ที่นี่และแถมยังจะมีไป Shilin Market อีก แต่ก็ดีที่เรามาถึงดึก เพราะว่าที่ Fisherman Wharf เนี่ยจะมีจุดจุดหนึ่งที่เขาบอกให้มาดูก็คือ Lover Bridge สะพานนี้ถูกเปิดตัวครั้งแรกในวันวาเลนไทน์ในปี สองพันสาม ตอนกลางคืนดูไปเนี่ยไฟก็สวยมากเลย มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ของจริงเนี่ยเปลี่ยนช้ากว่านี้ Tansui ตอนกลางคืนก็ค่อนข้างเงียบเหมือนกัน เราก็เลยรีบซิ่งแท็กซี่มาเพื่อมากินข้าวที่ร้านนี้ ร้านนี้ชื่อว่า Dark Palace เขาบอกว่าข้าวหน้าหมูทอดจานเนี้ยอร่อยมาก เป็นของ เด็ดของร้านนี้เลย มันจะเป็นหมูทอดก็มีผักกาดดอง กับเต้าหู้ ที่เห็นก็เป็นซุปผัก ซุปผักนี้อร่อยมาก confirm จากนั้นเราก็กลับมาตรงที่ตลาดตรง Tansui อีกทีนึง เพื่อมากินไอติมที่ เอ่อ ไม่รู้เรียกว่าอะไร แต่ที่มันจะออกมาแล้วสูงๆมากเลย ราคาถูกมากเลยประมาณ สามสิบ ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็ สามสิบ กว่าบาท แต่มัน ค่อนข้างอันใหญ่นะ แต่ เอาจริงๆตอนกินก็สนุกดี แต่ มันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ มันหวานๆเหมือนน้ำๆ ไม่ค่อยมีรสนม จากนั้นเราก็กลับมาที่ shilin night market โดยรถไฟสายเดิมก็คือสายสีแดงลงมาที่สถานี เจียนถาน คราวนี้เราไม่ได้ลงสถานีชื่อหลิน เพราะว่าเขาก็บอกเห็นเขาเขียนว่าสถานีก็ลงได้เหมือนกัน แล้วมันก็ใกล้ด้วย ชื่อหลินเป็นตลาดใหญ่มาก มีทั้งอาหารแล้วก็ขายเสื้อผ้า วัยรุ่น รองเท้า ครบทุกอย่าง อันนี้เราก็ลองสั่งเป็น เหมือนใส่นม คล้ายๆชานะ แต่กลิ่นชารสชามันน้อย แต่จะเป็นนมเยอะกว่า แล้วก็มีวุ้นเหมือนเดิม อันนี้เราก็เดินเล่นในตลาด ก็จะมีวัดอีก อาหารที่นี่เนี่ย ก็จะเจอแปลกๆ นอกจากอย่างอื่น ไม่เหมือนกับตลาดอื่นที่เราเดินมาเหมือนกัน น้อยหน่าที่นี่ลูกใหญ่มากๆ เออ ที่นี่นอกจากจะมีเสื้อผ้าแล้วก็ยังมีเกมให้เล่นด้วย อันนี้ตลกมาก ตอนกำลังเดินอยู่ก็เหมือนแบบมีเทศกิจมาจับ เรากำลังเลือกของอยู่ ป้าที่ขายอยู่ดีก็เข็นรถหนีไปเลย คล้ายๆเมืองไทย คราวนี้เรามาลองชานมไข่มุกกันมั่ง นมที่นี่เขาอร่อยดีนะ มันดูเป็นนมสด เขาจะใช้ยี่ห้อนี้กันเกือบทุกร้านเลย แต่ตัวชาเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นร้านที่เราเลือกหรือเปล่า ว่ามันรสมันอ่อนมากเลยอะ จะมีแต่รสนมซะส่วนใหญ่ แต่ไข่มุกก็เม็ดเล็กๆอร่อยดี อันนี้เรามาลองกินนมทอด ทุกที่เราเคยกินแต่ชีสทอด คราวนี้เห็นมีร้านนม ก็เลยลอง ถามว่าอร่อยไหม ก็อร่อยดีนะ แต่ว่าในความรู้สึกว่าชีสทอดมันจะอร่อยกว่า นมมันรสค่อนข้างอ่อน ถ้าเขาทำให้รสนมมันข้นได้กว่านี้เนี่ย แล้วก็หวานน้อยกว่านี้จะอร่อยกว่านี้นะ อ่ะ ก็หมดแล้ววันนี้ เจอกันตอนที่สี่วันสุดท้าย